มีอะไรฮะอาซอ
งานงอกแล้ว ศัตรูอยู่สองคนเนี่ยเอาไงดี
เฮ้ยมีซูสองคนเอาไงดีอะ
จะไปยากอะไรอ่ะก็บุกเข้าไปดิ
เฮ้ยไม่ได้ถ้าเราบุกไปพวกมันก็จะรู้ตัวกันหมดสัญญาณเตือนภัยมันก็ดังงานงอกเข้าไปใหญ่
ที่อาซอพูดมันก็ถูกนะเฮ้ยเอาไงดีอะ
เรื่องนี้โกสขอไม่ยุ่งดีกว่านะ
ฉันมีแผนแล้วอาซอ
ว่ามา
เดี๋ยวขอตัวไปลาดตระเวนหน่อยนะ เองจะไป ก็บอกมา ก็ตามนั้น
จัดไป
ซอลุงไก่
ทำไมนานจุงเบย
มันมาอีกแล้วมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่เพราะอะไร
ปืนได้ไงอาซอ
เอาไงดี
ยิงกันไม่ได้เดี๋ยวจะมีเสียงปืนเดี๋ยวพวกมันรู้ตัวกันหมด เอาไงดีอะ
เรื่องเนี้ยเราไม่รู้เว้ยแล้วแต่ซอ
เอาไงดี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  เฮ้ยนั่นมัน ตอนนี้แหละอาซอ
อืม
Let's go.
เมื่อก่อนผมก็เคยเป็นยามแบบคุณจนกระทั่งประตูนูปักที่เข่า
เฮ้ยโกนเร็วๆดิ
มากันครบแล้วนะ เอาล่ะต่อไปเนี้ยจะเป็นของจริงแล้วนะ ขอเตือนเลยไว้อย่างว่าแถวนี้แม่งเถื่อนบอกตรงๆนะไม่แน่จริงอะอยู่ไม่ได้รับทราบ
ทราบ
ครับ
โกส เปิดประตูสิ
ได้ครับซอ ขออีกทีแล้วกัน นี่อะซอมันไม่ง่ายเลยนะที่จะเปิดประตูด้วยพละกำลังของตัวเอง
ไม่ได้เรื่องจีกันจัดการสิ
โดยเขาอุตสาห์
อ้าวเฮ้ยเป็นไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้วอะ เฮ้ยโกดนี่มันเกิดอะไรขึ้น
รอแป๊บนึงอะซอ ผมคิดว่ามันจะหลุดออกจากเกมนะอะซอหลังจากที่เข้าประตูนี้ไปแล้วก็คงเข้าเล่นเกมได้ปกติแต่ปัญหาคือประตูมันเปิดไม่ได้
งั้นคราวนี้ตาซอบ้าง ถีบอยู่ได้ตั้งนานตามมา
And you brought a little bit of that cold with you. Now ring me out like you would your bastarding father. And you're so quick to stick to that scum, hungry like a piranha. Oh, swallow a little of that sea. Now taste a little bit of salt in me. Throw up a little of it on your knees. Now doesn't it bring you back to the beginning? Before you pour your elements away. Now sink back to the bottom of it all.
Rock and roll.